รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมีชื่อเดิมว่า องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2503 และเปลี่ยนเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2522 แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด หลงรักประเทศไทย คือแคมเปญส่งเสริมการท่องเที่ยวหลักประจำปี 2557 ที่มีการใช้บุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจด้านการท่องเที่ยวมาเป็นพรีเซนเตอร์ถึง 3 ท่าน ได้แก่เรย์แมคโดนัลล์พิธีกรรายการท่องเที่ยว มาเรีย ณ ไกลบ้าน บล็อกเกอร์ท่องเที่ยวชื่อดัง และคิงแซ่จู หรือลุง 500 บุคคลผู้เดินทางท่องเที่ยวด้วยเงินเพียง 500 บาท รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด Dream Destinations กาลครั้งหนึ่งต้องไป โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในปี 2557 ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่คัดสรร 10 สถานที่งดงาม และสร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวนั่นเองครับ รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด Dream Destinations 2015 กาลครั้งนั้นความฝันผลิบาน โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวในปี 2558 ที่คัดสรรเส้นทางสายดอกไม้ที่งดงาม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้เดินทางท่องเที่ยวได้ทั้งปีครับ รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด น้องสุขใจ มาสคอตประจำการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เปิดตัวขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2548 ในแคมเปญเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเรา พร้อมๆกับเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์พรีเซนเตอร์ประจำแคมเปญนี้นั่นเอง รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด ภูทอกที่ตั้งของวัดเจติยาคีรีวิหารจังหวัดบึงกาฬอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีจุดเด่นที่สะพานไม้ริมผาโดยรอบภูเพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินขึ้นสู่ยอดภูพร้อมพิสูจน์ความกล้าไปด้วยนั่นเอง รู้ลึกรู้จริงแบบแฟนพันธุ์แท้กับแบรนด์ซุปไก่สกัด กรุงเทพมหานครและจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการจัดอันดับจาก TripAdvisor เว็บไซต์ท่องเที่ยวชื่อดังระดับโลก ให้เป็นหนึ่งใน 25 อันดับจุดหมายปลายทางยอดนิยมทั่วโลก 10 เมืองต้องห้ามพลาดอีกหนึ่งแผนส่งเสริมการท่องเที่ยวในปี 2558 ที่กระตุ้นให้มีการท่องเที่ยวในจังหวัดทางเลือก 10 จังหวัด ได้แก่ ลำปาง เพชรบูรณ์ บุรีรัมย์ เลย สมุทรสงคราม ราชบุรี ตราด จันทบุรี ตรัง และชุมพรนั่นเองครับ